ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ช่องหมอดี๊ด๊าก็กับผมนายสัตวแพทย์จตุเทพอนุชปรีดา วันนี้หมอจะมาพูดถึงการวัดความดันในสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับที่ยังสงสัยว่า เอ๊ะ ในสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีการวัดความดันได้เหรอ แล้วมันจะเหมือนกับของคนไหม คำตอบก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ผลลัพธ์ของความดันในสัตว์เลี้ยงนั้นก็จะมีค่าแปรผันไปตามสถานการณ์และก็อารมณ์ของเขา ยกตัวอย่างเช่น เวลาตื่นเต้น ดีใจ กลัว หรือตกใจที่ได้เจอหมอ ซึ่งผลของความดันนั้นก็จะไม่คงที่ไปตลอด แต่ก็ไม่ใช่ทุกเคสนะครับ ที่เวลามาเจอหมอแล้วจะต้องทำการวัดความดันเสมอไป ซึ่งมันจะไม่เหมือนสิ่งที่หมอทำเป็นรูทีน เช่น การใช้ประหลอดวัดไข้ หรือการเอาหูฟังมาฟังเสียงหัวใจของน้องเขา ก็แล้วแต่กรณีไป สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวหมอจะมาสอนวิธีการวัดความดัน และก็การหาค่าเฉลี่ยของความดันว่าเขาทำยังไงกันบ้าง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะครับ การวัดความดันมักทำในกรณีใดบ้าง หนึ่ง กรณีที่หมอสงสัยว่าสัตว์เลี้ยงนั้นป่วยเป็นภาวะโรคหัวใจ แต่ไม่สามารถที่จะฟังเสียงหัวใจ หรือทำการเอ็กซเรย์ช่องอกได้ จึงจำเป็นจะต้องทำการวัดความดันเพื่อเป็นการตรวจเบื้องต้นก่อน โดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงที่เป็นโรคหัวใจนั้นมักจะมีความดันโลหิตที่สูง เพื่อนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดังเหมือนเดิม แต่ก็ต้องแลกมากับการทำงานของหัวใจที่หนัก ร่วมกับหลอดเลือดที่ตีบแคบ การให้ยาลดความดันนั้นก็เป็นการปรับสภาวะดังกล่าว และก็ทำการวัดความดันร่วม เพื่อเป็นการประเมินหลังการรักษาว่าความดันของสัตว์เลี้ยงนั้นดีขึ้นกว่าแต่เดิมหรือไม่ สอง กรณีที่สัตว์ป่วยนั้นเป็นโรคไตวาย และมีการสูญเสียโมเลกุลโปรตีนไปพร้อมกับปัสสาวะ ส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นมีร่างกายที่ผอมแห้ง อันเนื่องมาจากความดันโลหิตที่สูง การปรับลดความดันนั้นก็จะช่วยให้ไตนั้นสามารถกรองโมเลกุลโปรตีนกลับเข้าสู่เซลล์ได้ เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงนั้นเสียมวลกล้ามเนื้อต่อไป สาม ภาวะต้อหิน ที่จะส่งผลเสียต่อจอประสาทตาและก็เลนส์ตา เนื่องจากภาวะความดันโลหิตที่สูง สี่ กรณีที่สัตว์ป่วยนั้นมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำ อันเนื่องมาจากการติดเชื้อพยาธิในเม็ดเลือด หรือการติดเชื้อในกระแสเลือดจากภาวะมดลูกอักเสบ โดยเฉพาะการติดเชื้อพยาธิในเม็ดเลือดนั้น จะส่งผลทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง และก็ทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นมีความดันโลหิตที่ต่ำได้ ห้า กรณีที่สัตว์ป่วยนั้นอยู่ในภาวะเพนช็อก หรือความเจ็บปวดที่ทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตที่สูง ยกตัวอย่างเช่น ถุงน้ำดีอักเสบ ตับอ่อนอักเสบ และมดลูกอักเสบ หก ในช่วงที่มีการวางยาสลบเพื่อทำการผ่าตัด จำเป็นจะต้องวัดความดันเพื่อประเมินสภาพการทำงานของหัวใจและก็หลอดเลือด อีกทั้งยังเป็นการปรับการใช้ยาสลบให้เหมาะสมณขณะนั้นๆด้วยนะครับ เจ็ด ในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ อย่างเช่น โดนรถชน หรือว่าโดนกัด การวัดความดันนั้นก็เพื่อเป็นการประเมินสภาพร่างกายและก็ชีพจรของสัตว์เลี้ยง เพื่อเป็นการประเมินโอกาสในการรอดชีวิตของสัตว์เลี้ยงได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการวัดความดันโลหิตนะครับ หนึ่ง ค่า เอส เอ พี หรือ Systolic Arterial Pressure คือค่าที่เกิดจากหัวใจห้องล่างซ้ายนั้นทำการบีบเลือดออกจากห้องล่างซ้ายเข้าสู่หลอดเลือดแดงเอออร์ตา สอง ค่า ดี เอ พี หรือ Diastolic Arterial Pressure คือค่าที่หัวใจห้องล่างซ้ายนั้นทำการคลายตัวเพื่อรับเลือดเข้าสู่หัวใจ สาม ค่า เอ็ม เอ พี หรือ Mean Arterial Pressure คือค่าเฉลี่ยของความดันโลหิตที่คำนวณได้จากค่า ดี เอ พี บวกด้วยผลต่างของ เอส เอ พี ลบด้วย ดี เอ พี หารด้วย สาม แล้วก็ สี่ Heart rate คืออัตราการเต้นของหัวใจในรอบ หนึ่ง นาที ซึ่งค่าปกติของสุนัขนั้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที ในน้องแมวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที และนี่ก็คือตารางที่แสดงค่าความดันโลหิตในสุนัขและก็น้องแมวนะครับ จากตารางนะครับ ในสภาวะความดันโลหิตที่ต่ำนั้น จะมีค่า เอ็ม เอ พี น้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือค่า เอส เอ พี น้อยกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ถ้า เอ็ม เอ พี ลดลงต่ำกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด จะส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงในเยื่อไตลดลง ซึ่งจะเสี่ยงต่อภาวะโรคไตวายตามมาได้ ในสภาวะความดันโลหิตที่สูง ก็จะมีค่า เอ็ม เอ พี มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอด หรือค่า เอส เอ พี มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ย่อมส่งผลทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะภายในร่างกาย รวมถึงหลอดเลือด ยกตัวอย่างเช่น เลือดออกในสมอง ซึ่งจะมีผลต่ออาการทางระบบประสาท หรือเลือดออกที่ตาก็จะทำให้ตาบอดได้นะครับ วิธีการวัดความดันโลหิต ในคลิปนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงจะอยู่ในสภาวะการสลบหลังผ่าตัด ซึ่งหมอจะทำการเลือกขนาดของคัพให้เหมาะสมกับขนาดของขาของสัตว์เลี้ยง ในเครื่องวัดความดันนั้นก็จะบอกถึงค่า เอ็ม เอ พี เอส เอ พี ดี เอ พี แล้วก็ค่า Heart rate ในแต่ละครั้งตามนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการวัดความดันในน้องแมวนะครับ จากเคสนี้นะครับ เขาเพิ่ง สลบจากการผ่าตัดนะครับ ก็จะง่ายต่อการวัดความดัน ก็เริ่มแรกนะครับ ให้เรากดเปิดเครื่องก่อน อ่า ก็จะมีตัวให้เลือกนะครับ ว่าเราจะวัดตรงอวัยวะส่วนไหนของน้องแมว อย่างอันนี้จะเป็น forearm ก็คือขาหน้าเขานะครับ หรือก็จะมีให้เลือกจะเป็นขาหลัง หาง ได้หมดเลย ของสุนัขก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะวัดของน้องแมว อาจจะเป็น cat forearm ก็คือขาหน้านะครับ ก็เลือกคัพที่เหมาะสมนะครับ นั่นก็คือคัพเบอร์สี่ แล้วก็ทำการรัดที่ขาหน้าของเขา ก็ให้พอดีนะครับ ไม่ให้หลวมเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะหลุดระหว่างวัด หลังจากนั้นก็ให้กดสตาร์ทที่เครื่อง ใช้เวลานิดนึงนะ โอเคครับ ก็ความดันตอนนี้นะครับก็คือ systolic หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ diastolic เก้าสิบสาม Heart rate หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็สามารถที่จะวัดความดันรอบที่สองต่อได้นะครับ ก็กดต่อ เราจะต้องมาทำการหาค่าเฉลี่ยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าโอเค ความดันของน้องแมวอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ารอบที่สองก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ว่าไอ้ตรง diastolic แล้วก็ heart rate ก็ยังพอๆกันนะครับอ่าแล้วก็สามารถวัดรอบที่สามต่อได้นะครับโอเคครับ ก็ความดันด้านบนก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ ด้านล่างก็ แปดสิบเก้า heart rate หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถ้ามาหาค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง กับ เก้าสิบ นะครับ ส่วน heart rate ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของการวัดความดันของน้องแมว
และนี่ก็เป็นเคสสุนัขปอมอายุ สิบห้า ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคหัวใจพร้อมกับภาวะ heat stroke เดี๋ยวหมอจะมาคำนวณค่า เอ็ม เอ พี จากสูตรที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับ จากสูตรการหาค่า เอ็ม เอ พี เราต้องดูก่อนนะครับว่า เอส เอ พี แล้วก็ ดี เอ พี เท่ากับเท่าไหร่ เอส เอ พี เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี เอ พี เท่ากับ เจ็ดสิบสาม เมื่อนำมาเข้าสูตรก็จะปรากฏว่าค่า เอ็ม เอ พี เท่ากับ เก้าสิบแปดจุดหกหก ซึ่งเมื่อเทียบกับค่าที่เครื่องคำนวณแล้วก็มีค่าเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความดันรอบที่สองแล้วก็มาเทียบกับครั้งที่หนึ่งว่ามีค่าใกล้เคียงกันไหม อ่า เลขก็ออกมาแล้วนะครับ รอบที่สอง ค่า เอส เอ พี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่า ดี เอ พี เท่ากับ หกสิบสี่ เมื่อนำมาคำนวณจะได้ค่า เอ็ม เอ พี เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสามสาม แต่เมื่อเทียบกับที่เครื่องคำนวณถึงแม้ว่าจะต่างกันบ้าง แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวัดความดันรอบที่สามกันต่อนะครับ เพื่อนำค่าที่ได้มาเทียบเคียงกับรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองนะครับ ว่ามีค่าใกล้เคียงไหม แล้วเลขที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กับ เจ็ดสิบสี่ ครับ ค่า เอส เอ พี เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดี เอ พี เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เมื่อนำมาคำนวณค่า เอ็ม เอ พี แล้วก็จะเท่ากับ เก้าสิบจุดหกหก ซึ่งก็จะแตกต่างจากที่เครื่องคำนวณได้ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ สรุปสุนัขปอมที่เป็นโรคหัวใจนั้นมีค่าความดันเลือดที่ปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจที่ยังสูงเกินกว่ามาตรฐานนะครับ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวัดความดันในสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็จะเหมือนกับในคน แต่จะมีความยากในเรื่องของการ control ตัวสัตว์ และก็สภาพอารมณ์ ซึ่งจะมีผลต่อการวัดความดันเป็นอย่างมาก ดังนั้นจำเป็นจะต้องให้สัตว์เลี้ยงนั้นอยู่ในอาการสงบ หรืออาจจะพักในห้องตรวจอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาที และอาจจะต้องใช้ความละเอียดอ่อน และก็ความอดทนทั้งในด้านบุคลากร และก็ตัวคุณหมอด้วยนะครับ ในการวัดความดันนั้นจำเป็นจะต้องวัดความดันให้ได้อย่างน้อย สาม ครั้ง เพื่อนำมาหาค่าเฉลี่ย เพื่อเป็นการลดความผิดพลาดในการวัดความดันให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย